เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2565 วันเสาร์ที่ 8 มกราคม 2565 เทศบาลเมืองปางมะค่า ร่วมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปางมะค่า และโรงเรียนเทศบาลเมืองปางมะค่า ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเด็กๆ พร้อมที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กๆ ควบคู่ไปกับการสร้างความสุขให้กับเด็กๆ เพื่อให้เด็กในพื้นที่เทศบาลเมืองปางมะค่า ได้รู้ความสำคัญของตนเอง พร้อมทั้งปลูกฝังค่านิยมอันดี ส่งเสริมให้เกิดความตระหนักถึงหน้าที่ความรับผิดชอบ ทั้งต่อตนเองและประเทศชาติ
หนึ่ง นับถือศาสนา สอง รักษาธรรมเนียมมั่น สาม เชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ สี่ วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้า ยึดมั่นกตัญญู หก เป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ด ต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญ ต้องมานะบากบั่น ไม่เกียจไม่คร้าน แปด รู้จักออมประหยัด เก้า ต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล น้ำใจนักกีฬากล้าหาญ ให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10 ทำตนให้เป็นประโยชน์ รู้บาปบุญคุณโทษ สมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
แค่วันนี้หัวใจสลาย เตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้